สวัสดีค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะ ประเทศไทยยังไม่สามารถผลิตยา epinephrine auto-injector ได้ ยาตัวนี้ใช้ในการฉีดเมื่อมีคนไข้มีภาวะแพ้รุนแรง ทั่วร่างกายที่เราเรียกว่าแพ้ทั้งระบบอย่างรวดเร็ว ซึ่งทำให้เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ อาการที่เกิดขึ้นนะคะกับร่างกายส่วนใหญ่จะมักเกิดมากกว่า1ระบบ เช่นอาการทางผิวหนัง อาจจะมีผื่นลมพิษ บวมแดงร้อนอักเสบ ระบบทางเดินหายใจอาจจะมีอาการหายใจเสียงดัง หลอดลมบวม แล้วก็มีอาการหอบเหนื่อย แล้วก็อาจจะมีภาวะอุดกั้นทางเดินหายใจได้ ในเรื่องของทางเดินอาหารอาจจะมีถ่ายเหลว คลื่นไส้อาเจียน เวียนศีรษะ แล้วก็หน้ามืด ในเรื่องของระบบไหลเวียนนะคะ ความดันโลหิตอาจจะต่ำ ช็อก แล้วก็ถึงแก่ชีวิตได้ค่ะ สาเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ เกิดจากการที่ร่างกายเราได้สารก่อภูมิแพ้ อาจจะเข้าทางการรับประทานการกินอาหารนะคะ ก็เช่นเรากินอาหารทะเล หรือว่าเรากินแป้งสาลีที่เราแพ้ ในเรื่องของทางเดินหายใจเราอาจจะสูดดม รังแคของสัตว์เลี้ยงมีขน ไรฝุ่นนะคะ หรือในเรื่องของการสัมผัส เช่นเราไปสัมผัสละอองเกสร หรือสิ่งที่เราแพ้ ก็จะเกิดปฏิกิริยาอย่างที่กล่าวมาแล้ว นอกจากนี้อาจจะเป็นในเรื่องของการฉีด เช่นเราถูกผึ้งต่อแตนต่อยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ช็อกหมดสติ อันนี้ก็เป็นลักษณะคล้ายๆการฉีดเนี้ยค่ะ การรักษานะคะ เราสามารถใช้ยาอีพิเนฟรินหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะดรีนาลินนะคะ ฉีดให้คนไข้ได้ทันที ยาตัวนี้สามารถที่จะป้องกันภาวะการขาดออกซิเจน หรือขาดการช็อกได้ ทำให้ผู้ป่วยปลอดภัยและรอดชีวิตค่ะ ในการฉีดเนี่ยในปัจจุบันมีด้วยกัน2รูปแบบค่ะ คือแบบสำเร็จรูป ซึ่งในประเทศไทยยังไม่สามารถผลิตได้ แล้วก็ราคาค่อนข้างแพงนะคะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 3,500 ถึง 4,000 บาท และก็มีอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่พยาบาลหรือบุคลากรทางการแพทย์สามารถเตรียมได้เอง เราเรียกว่า Prefilled Syringe ค่ะ ค่ะ ในปัจจุบันนะคะ ยาอีพิเนฟรินหรืออะดรีนาลินที่ใช้ฉีดในรูปแบบของสำเร็จรูปเนี่ยค่ะ มีด้วยกัน2ขนาด ก็คือของขนาดเด็กก็อยู่ที่ประมาณ 15-30 กิโลกรัมนะคะ หรือถ้าคนไข้หรือผู้ป่วยที่มากกว่า 30 กิโลกรัม แล้วก็จะใช้ขนาดเป็นขนาดผู้ใหญ่ค่ะ กรณีที่เราเตรียมเป็นแบบ Prefilled Syringe การคำนวณยาจะขึ้นอยู่กับน้ำหนักของผู้ป่วยหรือน้ำหนักเด็กเป็นสำคัญค่ะ อันนี้จากประสบการณ์ในการปฏิบัติงานฐานะพยาบาล เราก็พบว่าเมื่อคนไข้มาตรวจตามที่แพทย์นัด เราก็จะพบว่าในกล่องเนี่ยค่ะ สภาพยาไม่พร้อมใช้ กล่องบุบบูบี้นะคะ ตัวไซลิงกับยาหลุดออกจากกันในกรณีที่ใช้แบบเตรียมเอง ส่วนในกรณีที่ชุดสำเร็จรูปราคาค่อนข้างแพง ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ป่วยไม่สามารถที่จะ ออกค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้ เราก็เลยคิดทำนวัตกรรมตรงนี้ เพื่อที่จะทำให้คนไข้สามารถใช้ได้อย่างทั่วถึง ราคาไม่แพงและเข้าถึงได้ และผู้ป่วยปลอดภัยค่ะ หลังจากที่เราได้นำนวัตกรรมกล่องอันนี้นะคะมาใช้แล้วเนี่ยเราก็พบว่าผู้ป่วยนะคะกับผู้ปกครองเนี่ยสามารถที่จะหยิบยาใช้ได้จริง แล้วก็ผู้ป่วยปลอดภัย แต่ในการใช้ยานี้เราคงต้องคิดในทั้งสองด้านนะคะ ในด้านของบุคลากรในการเตรียมยาแล้วก็ผู้ป่วย ให้เกิดความมั่นใจแล้วก็ใช้ได้อย่างถูกต้องค่ะ
อ้าวคุณปุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเตยกำลังเตรียมยาแอดรีนาลีนพอดีเลยเนาะพอดีพี่ก็อยากทราบว่า
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เรามีนวัตกรรมกล่องแล้วเนี่ย การใช้งานเนี่ยเป็นไงบ้างคะ
ได้เลยค่ะก็จากเดิมนะคะเมื่อคนไข้นะคะมีการเตรียมยาอะดรีนาลีนคนไข้จะต้องไปซื้อกล่องดินสอจากร้านขายของข้างนอกค่ะซึ่งทำให้การเสียเวลาในการที่จะเตรียมยาของพยาบาลนะคะแล้วก็เมื่อคนไข้เอายากลับมาเปลี่ยนที่โรงพยาบาลนะคะก็จะพบว่า1ยาไม่พร้อมใช้งานค่ะเนื่องจาก syringe หลุดบ้างแล้วก็ยามีการกระแทกนะคะทำให้ยากระฉอกออกจาก syringe ค่ะตั้งแต่มีการเปลี่ยนมาใช้กล่องนวัตกรรมชิ้นนี้นะคะก็จะพบว่า 1. พอมีชื่อคนไข้มีปริมาณยาที่ถูกต้องมีวิธีการบริหารยาเรียบร้อยค่ะยาอยู่ในกล่องนี้มีตัวล็อกที่ชัดเจนนะคะจะไม่มีการกระแทกยาจะไม่กระฉอกออกมาค่ะจะอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานตลอดเวลาค่ะและอย่างที่เห็นได้ชัดอย่างที่2ก็คือยามีวันหมดอายุที่ชัดเจนซึ่งจะเป็นการเตือนคนไข้ได้ดีด้วยค่ะ อย่างที่3ด้วยนะคะ ยานี้สามารถกล่องนี้สามารถกันแสงได้ด้วยค่ะทำให้ยามีประสิทธิภาพแล้วก็พร้อมใช้งานตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้เราก็จะมาคุยนะคะกับผู้ป่วยเด็กภูมิแพ้ ซึ่งมีภาวะแพ้รุนแรงนะคะค่ะน้องเฟิร์สสวัสดีค่ะคือ เพราะอะไรเนาะคุณหมอถึงต้องให้พกไอตัว SIEPS อะค่ะ
ก็หลังจากที่ผมได้มาฉีดวัคซีนโรคภูมิแพ้บำบัดนะครับผมมีอาการแพ้ถึง2ครั้งครับผมครั้งแรกนะครับก็จะเป็นอาการเหงื่อออกมือรุนแรงครับผมครั้งที่2จะเป็นกล้ามเนื้อที่แขนกระตุกครับ
อืม
ผมได้รับกล่องใบเนี้ยตั้งแต่อาการแพ้รุนแรงครั้งแรกครับ
อื ค่ะ แล้วการที่เราใช้กล่องตัวเนี้ย การพกพาหรือนำไปใช้เนี่ยเรารู้สึกยังไง
ก็หลังจากที่ผมได้รับกล่องใบนี้ไปนะครับ ก็ทำให้ผมอุ่นใจมากขึ้นครับ เพราะว่ามีการหยิบใช้ได้สะดวกนะครับ แล้วก็เมื่อเราเดินทางกลับบ้านมีอาการที่แพ้รุนแรงเราสามารถหยิบขึ้นมาใช้ได้ทันทีนะครับผม
อืมค่ะ
ค่ะเขาก็ไม่
อ่ะงั้นพยาบาลปรับนิดนึงนะ เวลาจิ้มจิ้มให้สุดเลย
อ๋อค่ะ
นะคะ เราต้องการฉีดให้ถึงกล้ามเนื้อนะคะ
อ๋อค่ะ
ปักลงไปถึงสุดเลยนะคะนะอ่ะที่ดึงขึ้นมาถูกแล้ว
อ่า
ถ้าดึงขึ้นมาแล้วไม่เจอเลือด
ใช่ ดึงขึ้นมาไม่เจอเลือดก็
อ่ะทำไง
ฉีดลงไป
โอเค
แล้วก็ค่อยๆดึงออก
โอเค
ในปัจจุบันนี้นะคะ เราก็ขยายผลตัว Siriraj Epinephrine Prefilled Syringe Box เนี่ยไปถึงหอผู้ป่วยในนะคะ โดยภายในกล่องเนี่ยเราจะมีตัว label นะคะ เพื่อที่จะระบุชื่อนามสกุลตัวตนของคนไข้ขนาดยาที่ต้องใช้วันหมดอายุของยาเพื่อที่จะได้ให้ผู้ปกครองหรือครอบครัวนำมาเปลี่ยนนะคะเมื่อยาไม่อยู่ในสภาพพร้อมใช้ นอกจากนี้เราก็ยังขยายผลไปโรงพยาบาลรัฐ ได้แก่โรงพยาบาลสถาบันสุขภาพแห่งชาติมหาราชินี แล้วก็โรงพยาบาลเอกชนนะคะ ได้แก่โรงพยาบาลสินแพทย์ แล้วก็โรงพยาบาลวิชัยยุทธนะคะ กรณีที่หน่วยงานสนใจก็สามารถ ที่จะติดต่อที่ร้านฉลาดคิดบายศิริราชโรงพยาบาลศิริราชได้นะคะ โดยสามารถติดต่อทางด้าน Facebook ทาง LINE หรือว่าเบอร์โทรศัพท์โดยตรงได้เลย กล่องศิริราช Epinephrine Prefilled Syringe นะคะ เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้นะคะสำหรับที่จะเก็บยาที่แบ่งฉีดเป็นโดสระหว่างวันได้นะคะ ก็ใช้ประโยชน์ได้เช่นกันค่ะ ทางหน่วยงานเรานะคะแล้วก็ทีมที่จัดทำนวัตกรรมตรงนี้ เราก็ได้ส่งประกวด เราก็ได้รางวัล R2R Thailand Award แล้วก็รางวัลมหิดล Quality Fair ซึ่งก็เป็นการยืนยันว่ากล่องเนี่ยสามารถใช้ได้ดีแล้วก็มีประสิทธิภาพค่ะ